สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจพัดก็จะมาพาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของพ่อไพรัชเนาะค่ะ ว่าพ่อไพรัชเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะค่ะงวดนี้เนาะเพิ่นคิดมาแล้วเนาะค่ะเฮาก็จะมาเบิ่งว่าเพิ่นจะได้ตัวใด ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องเจพัดผ้ารวยด้วยค่ะ ช่องเจพัดผ้ารวยกับช่องบ้าวเส Channel เนาะค่ะเนาะจ้าเฮาก็มารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะเนาะเอาพองวดนี้ อันคำนวณมาเบิ่งสูตรคำนวณ ได้ตัวนี้ติพอ
เออก็ได้มีตัวนี้ได้ตัวนี้ละ
นี่ครับ คำนวณของคุณพ่อเพิ่นมาแล้วนะครับเพิ่นมาแนวทางของ
ได้ตัวนี้ อืม เลขติดของพอไพรัชเนาะค่ะเนาะ
อ่าเลขติดนะครับ ครับหนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เลขติดเก้าหกสามนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เก้าหกสามเก้าหกสามนี่ ถ้าผู้ใดมัก มีตัวใดเก่ามาจับใส่ติพอ ถ้า
แม่น
แม่นว่าติ อยู่นี่มันต้อง
คันผู้ใดมักตัวใดก็เอามาจับใส่เก้าใส่หกใส่สาม
อืม อันนี้ อันนี้คือ พอไพรัชจับให้แบบนี้เนาะค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีโตวที่พ่อแม่พี่น้องชื่นชอบก็เอามาจับใส่ได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม อันนี้ตัวเลขของคุณพ่อนะครับเพิ่นจับคู่มาก็ได้เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดหกสองหกห้าหกแปดสามสองสามห้าสามแปดนะครับเป็นเลขก็เป็นเลขของคุณพ่อไพรัชเป็นเหตุคำนวณออกมานะครับ
นี่เด้อค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วคุณพ่อก็บ่เคยหลุดนะครับ มาหลุดงวดเมื่อกี้นี่ครับ
อันเบิ่งย้อนไปเบิ่งดูพอย้อนไปเบิ่งอันนี้ก็เข้ามา
ครับผมสถิติของคุณพ่อ
เข้าเนาะค่ะ งวดนี้เข้า
ครับผม
ตัวนี้ก็เข้า แต่ว่ามันหลายหลายตัวเนาะค่ะ เข้าบนล่าง ตัวนี้ก็เข้างวดนี้เนาะค่ะ เข้ามาตลอดเนาะค่ะ พอสี่งวดนั่นล่ะเข้าบัดนี้จ้ะ
อันนี้ ได้แล้วครับสุดตัวนี้
นี่ งวดงวดที่แล้วนี่เนาะ
งวดที่แล้วนะครับ นี่นี่งวดที่แล้วของคุณพ่อมันหลุดนะครับ
มันมันหลุดเนาะค่ะบ่เข้าเนาะค่ะ
ครับ มันก็มีมาใหายอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็
จ้ะงวดที่แล้วนี่มันหลุด
อืมมีหกมีห้าหกกับห้าเก้าอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้ออกตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันก็
เพิ่นก็มักเก้าอยู่เดะมักเก้าอยู่แต่ว่าเพิ่นก็
หลุดอยู่นะครับ คุณพ่อเพิ่นก็ว่ามักเก้าครับงวดที่แล้วมักมักที่ว่า
มักเก้าสิบเก้ากับสี่เก้าเพิ่นว่า
อืมสำหรับงวด งวดนี้นะครับ
เฮามาเบิ่งเนาะค่ะ
งวดนี้
ว่ามันจะเข้าบ่งวดนี้เนาะค่ะ
ครับผม
แนวทางของพ่อไพรัชเนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะ
นี่ วันนี้ก็
พอมักตัวใดเป็นพิเศษนี่บ่
มันหลายคู่แหละ
ฮะ
มันจะคู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคู่บ่
เลือกเลือกให้แหน่มันหลายโต
ไหนนี่
หาตัวมักมักแบบมักตัวใด
มักนี่นะคู่ชุดนี่คู่สุดท้ายนี่
มักอ๋อ
มัก
มักท้ายแปด
มักท้ายแปดมักติดแปดบ่
มักติดแปด มักท้ายแปด
ครับผม
เก้าแปด
เก้าแปดนะคุณพ่อมันมัก
บัดนี้ตัวนี้ ตัวนี้บ่มักติ
แต่ว่าตัวเลขก็เป็นแนวทางนะครับอืม
มักอยู่นี่ตัวนี้ก็มัก
เลขคำนวณของคุณพ่อไพรัชเพิ่น
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้จะเข้าเลขอัน
ตัวนี้เลขสามสองสามสองจะเข้าเข้าเลขหลายหลายสำนักอยู่นะครับเนี่ย
อืม
สามสองคุณพ่อเพิ่นมักมาก
พ่อมัก สามห้าบ่บ่มักติพ่อ
บ่
อืมสามแปดมันก็เป็นเลขดังเพิ่นตัวนี้
ในใจเนี่ยมักมัก
มักแปด
มักตัวนั้นติมักแปด
มักมักท้ายแปด
ท้ายแปด
ท้ายสอง
ท้ายแปดท้ายสอง
เก้าแปดหกแปดสามแปดท้ายสองก็จะมีหกสองหกเอ่อหกสอง
อืม
เก้า
สามสองเก้าสองนี่บ่
เก้า
อืม
อ๋อ
เก้าสองหกสอง
อืม
อืม
เฮาก็ถ้า
แต่ว่าคำนวณออกมาได้ได้แบบนี้แม่นบ่ครับ
แม่นมันได้จังซี่แหม
มันได้จั่งซี้แต่อันนี้ก็คือให้แบบนี้เลยบ่หรือคัดอีกบ่เนี่ย
แม่น บ่ได้คัดอีก
บ่คัด
ขัดบ่ได้ล่ะติ
คัดบ่ได้เลยแม่นบ่
คัดบ่ได้
แล้วจะซื้อ
มันเสียดาย
คือในใจก็จะซื้อแบบที่ว่าตัวใดสามสองหกแปดไปจั่งซั้นบ่
แม่น
อ๋อนี่คือว่ามักตัวใดก็คือ
สามแปด สามแปด
มักตัวใดคักๆอีหลีก็สิซื้อตัวนี้แม่นบ่อ๋อแนวทางของคุณพ่อนะครับ
นี่เด้อค่ะ แนวทางคุณพ่อไพรัช
มันตัดออกบ่ได้
ตัดออกบ่ได้ก็ก็เกิดว่าอัน
เก้าแปดสามแปด
อ่าคนงบหน่อยนี่คนงบหน่อยนี่ก็คือว่าอยากให้ซื้ออยากซื้อนำจั่งซี้ก็คือว่าอยากมีจักคู่สองคู่จั่งซี้ก็จะมีได้ได้ให้ให้ได้ก็คือหกแปดกับสามแปดที่ว่าคุณพ่อมักนี่แม่นบ่
แม่น
ตัวอื่นน่ะก็มีสิทธิ์อยู่แม่นบ่
เก้าแปด
แม่นมีสิทธิ์อยู่คือกันแต่ว่าตัวนี้มักหลายครับ
ครับครับ มักมักสองตัวนี้นะครับ คุณพ่อเวลาเพิ่นว่ามันมักสองตัวนี้
มักหลาย
ครับ พิจารณาเบิ่งครับท่านใดมักคู่ใดก็
จ้า
พิจารณาเอานะครับ ครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ คุณพ่อเลขคำนวณของเพิ่นมันมีหลายสูตรเพิ่นมาจับมาใส่กันนะมันก็เลยหลายคู่นะครับ
ผิด จ้า จ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ
ครับผม
ตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอให้เลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ
ครับ
นี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะถ้าผู้ใดชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะเพอเพิ่นก็ค่อนข้างจะมั่นใจเนาะค่ะในเลขชุดนี้เนาะค่ะ
อันนี้ คุณพ่อเพิ่น ครับ
แต่มันก็ค่อนข้างจะหลายตัวแน่เนาะกับพ่อแม่พี่น้องก็ไป ถ้าชอบตัวใดก็จั่งคัดซื้อเอาเนาะค่ะเนาะเราก็บ่สามารถสิสิแบบว่าตัดตัวใดตัวหนึ่งได้จั่งซี้ที่เราเว้าเนาะค่ะเราก็มาตามเบิ่งว่างวดนี้จะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ครับผมก็เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าถามคุณพ่อเพิ่นก็บ่เก่งในในการตอบนะครับ
จ้ะ จ้า
แต่ว่าเพิ่นก็คำนวณให้
จ้าเพิ่นเว้า เพิ่น
แต่ว่าถามเพิ่นก็อ๋อเพิ่นตอบบ่เก่งนะครับอันนี้ก็ขอโทษขออภัย
เพิ่นเว้าบ่เก่ง เพิ่นเว้าบ่เก่ง
ไว้หลาย ๆนะครับ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็เว้าบ่ทันเก่ง
แต่ว่าเพิ่นคำนวณเก่งมาหลายสิบปีแล้วล่ะ
ครับผม ว่าเรื่องคำนวณเนี่ย
<laughs>
คุณพ่อเพิ่นคำนวณมาตลอดนะครับ
อืม
ครับ
ทุกงวดล่ะเพิ่นคำนวณทุกงวด
ครับ
ค่ะถ้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ตามเด้อค่ะถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะก็ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะนะคะ ค่ะคลิปนี้เจพัดก็ มีแนวทางของพ่อไพรัชเนาะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ